สวัสดีครับ เราพามาชมนะครับ เป็น dmax สองพันยี่สิบ นะครับ ติดตั้งเป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ sub bass เป็น Exart นะครับ เสียงกลางเป็น Ground Zero มาฟังเสียงครับ
บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใจต้องการสักคน
อยู่กินกับความอ้างว้าง รอยร้างเต็มห้องใจคน กว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้าชี้ทาง
ให้เราพบวันหากันได้เจอ เส้นทางใจพลาเธอ ถูกเธอแต้มเติมความหวัง
ซ่อมแซมทุกรอยปวดร้าวเติมเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี จะนานกี่วันเดือนปี อย่าให้รักมีบาดแผล
บอกใจหยุดการสอหา
โอเคนะครับ ก็เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ sub bass เป็น Exart สิบสอง นิ้วนะครับ ขับ sub เป็น หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี ขับเสียงกลางเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ X ศาสตร์ pre เป็น อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เสียงกลางนะครับ แปด นิ้วคู่หน้า Ground Zero คู่หลัง หกจุดห้า นิ้ว Ground Zero แหลมจาน Ground Zero นะครับ ชุดนี้ฟังดังนะครับ แต่ก็ฟังสบายหูมาก เสียงกลางอบอวบอ้วนๆฟังอบอุ่นเสียงใหญ่มากครับ ฟังสบายหูมากเลยนะครับ ต้องเป็น Ground Zero นะครับ แบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันนะครับ ที่ นักฟังเนี่ยนะครับ เลือกฟังกันมากที่สุดเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ